สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูพะโล้ไส้ใหญ่นะครับทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกวิธีทำยังไงให้ไส้ใหญ่ของเราไม่เหม็นด้วยนะครับ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ อย่างแรกเราก็จะนำไส้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆได้ไปดูกันนะครับ ว่าวิธีล้างไส้ใหญ่ยังไงให้ไม่เหม็นคาวนะครับ อันนี้ผมก็ล้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูนะครับว่าไส้สะอาดแล้วก็ขาวนะครับ ไม่เหม็นเลยนะครับเพื่อนๆ มาดูวัตถุดิบกันต่อไปครับ ก็จะเป็นเครื่องพะโล้นะครับ เราก็ซื้อได้จากตามตลาดเลยนะครับ ที่เขาขายเป็นชุดๆนะครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำตาลมะพร้าวผมก็ใช้อยู่ที่หนึ่งทัพพีนะครับ ตามด้วยสามเกลอ สามเกลอก็จะมีรากผักชีแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ ก็ตำให้ละเอียดครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไส้หมูของเรานะครับ มาหั่นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้เพื่อนๆได้ไปดูนะครับ ว่าวิธีล้างยังไงให้สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ เมื่อเราหั่นไส้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็ไปตั้งกระทะนำน้ำตาลลงไปได้เลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ในถ้วยนะ จากนั้นเราก็ใช้ระดับไฟอ่อนเพื่อเคี่ยวให้น้ำตาลละลายครับ เมื่อน้ำตาลละลาย น้ำตาลของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เรายังคงใช้ไฟอ่อนอยู่นะครับ นี่นะครับ น้ำตาลของเราก็จะเปลี่ยนสีได้ที่ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำสามเกลอลงมาผัดนะครับ การผัดในน้ำตาลก็เหมือนผัดในน้ำมันเลยนะครับ เพราะน้ำตาลมันมีความร้อนมากนะครับ ในช่วงนี้เราต้องเตรียมน้ำไว้ข้างๆเลยนะครับ เมื่อเราผัดสามเกลอจนหอมได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใช้น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ หยุดความร้อนของกระเทียมที่เราผัดนะครับ มันจะได้ไม่ไหม้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอเคครับ ได้ที่แล้วก็เทน้ำลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็คนให้น้ำตาลละลายครับ เมื่อน้ำตาลละลายได้ที่แล้วเราก็ปรับไฟเป็นระดับไฟแรงได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไส้หมูลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอน้ำกลับมาเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกัน เมื่อน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วก็เดือดขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำเครื่องพะโล้ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ แต่งสีแต่งกลิ่นด้วยซีอิ๊วดำครับ ในส่วนของความหวานนะครับ ความหวานก็ได้จากการที่เราเคี่ยวน้ำตาลไป ขั้นตอนแรกนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ลองชิมดูนะครับว่ารสชาติที่เราขาดเราก็เติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ขาดหวานก็เพิ่มหวาน ขาดเค็มก็เพิ่มเค็มนะครับ ใครอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วก็ปิดฝา เราจะตุ๋นกันหนึ่งชั่วโมงนะครับ ระดับไฟเราก็จะใช้ระดับไฟอ่อนนะครับในการตุ๋น เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็มาเปิดดูกันเลยครับ นี่นะครับ เปิดออกมาสีสวยน่ารับประทานมากๆนะครับ กลิ่นหอมเครื่องพะโล้มากๆนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพะโล้ไส้ใหญ่ของเราในวันนี้นะครับทำง่ายมากๆ แต่เราก็ต้องใช้เวลาในการตุ๋นสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไส้ของเรานั้นเปื่อยแล้วก็นิ่มนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ